พี่น้อง กำลัง บรรจุปุ๋ยใส่ถุง ครับ
จ้า
ใส่ถุงแล้วโอ้ยใส่บรรจุถุงปุ๋ยแล้ว กรอกใส่ถุง
ยังบ่เห็นไปว่าหนู
ใส่ถุงแล้วปุ๋ยอินทรีย์เนาะ โอ้ใส่ถุงมือด้วยบ่เนาะ
ใส่ด้วยค่ะ
เออดีจังเลยรักษาความปลอดสะอาดดีแล้วก็เพื่อมันคันมือเนาะ
จ้าไม่ให้มันกัดมือ
เออมันกัดมือได้
จ้า
โอเคจ้ะตอนนี้กำลัง
ป้องกัน
ป้องกันดีเหมือนกันเนาะ บางทีมันเป็นกรดเนาะเราก็ต้อง เนี่ยกำลังบรรจุใส่ถุงปุ๋ย นำไปเก็บพักไว้ก่อนต่อจากนั้นก็ได้กำหนดก็นำมาใช้ได้นะครับ อันนี้ต่างคนต่างโย
นี่ ทำร่วมกัน
อ๋อเหรอ อ๋อเข้าใจ ครับอันนี้ได้ถุงพอประมาณไม่ต้องใส่เยอะเนาะก็ให้ใส่ประมาณพอดีพอดีบอก
ไม่เอาเติมอีกได้ค่ะ
อ๋อเหรอคือสามารถเติมได้ใช่ไหม
เติมได้
อ๋อครับครับ แต่ใส่แค่นี้ก่อนเนาะ ครับนี่ยกมาเลย ทำเมื่อกี้ตอนบ่ายก็ได้บรรจุถุง นี่ อีกกี่วันเอามาใช้งานได้ครับเนี่ย
15 วัน
15 วัน
อย่างรวดเร็ว
ครับอย่างรวดเร็ว
ปกติ 3 เดือน
บอกเหรอ อ๋อปกติ3 เดือนแต่ว่าเราสามารถใช้ได้15 วัน นี่ไงท่านผู้ชม โอ้ยบรรจุถุงเก็บถุงเก็บปุ๋ยใส่ถุงกันอย่างขมักเขม้นทีเดียว โอ้ ไปใส่ต้นไม้ใส่ข้าว ครับ
ตีและบูรณะ
เนี่ยดูสิ ปุ๋ย เนี่ยใส่ถุงและบรรจุถุงครับท่านผู้ชมขอบคุณมากเลยนี่คือเป็นปุ๋ยที่ อินทรีย์นะครับ เอาไปใส่ผักก็ได้เนาะ
ได้
ได้ทุกอย่างเลยใส่ผัก ใส่นาข้าว โอ้ดูคุณยายสิเก่งจังเลย คุณยายอายุเท่าไหร่เนี่ย80หรือยังอ่ะ
จ้ะ
80หรือยัง
กำลังเข้า80
โอ้โห ยายแข็งแรงมากเลยท่านผู้ชม สุดยอดเลยทวด
ทวดทวด ทวด พี่นี่คือบ่มีเครื่องมันแก้ว
เนาะ โอ้ยคุณยายอายุตั้ง
ลูกทิมเมิด
80แล้วน่ะ
ฉันไปขอยาเลี้ยง
มาทำปุ๋ยหมัก ครับท่านผู้ชมตอนนี้ดูสิกำลังกรอก ปุ๋ย ใส่ถุงเอาไว้ ดีจังเลยนี่แหละโอ้ย วันที่9วันที่8ที่9ก็ไปดูการ สาวไหมด้วยเครื่องได้เด้อที่บ้านตะเป๊ก
ก็นี่
นะครับเอาไปใส่ ที่ดินสำหรับปลูกหม่อน เอาแล้วถุงปุ๋ยไม่เพียงพอต่อการบรรจุสิเนาะ
เย็บ
โอ้ยคุณโทษนะเก่งจังเนาะแกอยู่บ้านไหนนี่ นอนตาใกล้เหรอ
อยู่ทิ้งตะของให้แหละ
โอ้ย
มันอยู่ไกลบ้าน
โอ้โบนั่นน่ะสิ วันที่8ที่9ไปบ้านตะเป๊กเด้อไปดูเขาอัน สาวไหมโดยเครื่องเนาะ แล้วก็ ก็ไม่ไกลเนาะถ้าจะไป
บ่ ลูกน้องก็บ่มีรถ
บ่เหรอ
มีรถพ่วงกับไปบ่มือ
<laughs>
คันไปเบิ่งหมอลำของ
โอ้นั่น <laughs> สมมติเราที่ไปได้เนาะเดี๋ยวก็เดือนปีหน้าเนาะบ้านปริงก็มีหมอลำเนาะ ระเบียบวัฒนศิลป์ปีนี้ได้ไปไหมป้าที่ ภูไทยอ่ะได้ไปบ่
ไป
โอ้ไป
นี่คนเขา คนชอบหมอลำเนาะ
ครับ สนุกสนานมากเลย ครับก็ต้องบรรจุใส่ถุงใส่ถุงแล้วก็เดี๋ยวนำไปพักไว้ก่อน15 วันกว่าก็ นำมาใช้ได้
บ่เคยได้เลี้ยงหลานดอกกันเคยได้เลี้ยงหลานมาล่ะบ่โอ้ย หาเลี้ยงหาเจ้า บ่เลี้ยงแล้ว อยากเลี้ยงร้องหลาน
อ๋อเก็บไว้นี่ตรงนี้เลยเนาะโอ้ยดูสิครับ เนี่ยดูสิวิธีการบรรจุเสร็จแล้วก็นำมาพักเอาไว้ก่อน ประมาณ15 วันก็สามารถมาใช้งานได้ ถ้าให้เข้มข้นก็ต้อง3 เดือน ก็จะยิ่งดี ไปถ่ายรูปไปลูกไป
อย่าไปหวังอะไรล่วงหน้า อย่าไปหวัง สรุปแล้วก็มีไฟอยู่คนเดียวนะ
ไปไหนนะ
สรุปแล้วมีไฟอยู่คนเดียวใช่ไหม
<laughs>
ถามใครก็ไม่มีนะ
ครับ
หวังไว้น้อยๆอย่าสิหวัง
คึกคักมากเลยหลังจากรับประทานอาหารเสร็จพักเบรกเสร็จก็ มาลุยกันต่อ
ง่วงนอนไม่ได้ค่ะ
ครับ
ห้ามง่วง
อันนี้มัดเลยมัดถุงไว้แล้วมัดเรียบร้อย จะไว้ตัวนี้ใช่ไหมครับผมไม่ได้ขยับไปไหนใช่ไหมครับ อ๋อ
ตรงนี้มันสงสัยมาจากนั่น
เพื่อน้ำมันจะเนาะ
ใช่
อ๋อ ครับอันนี้เติมให้ได้ประมาณปริมาณ
ล่างนั่งอยู่กูมือ
สนุกสนานดีท่านผู้ชมนี่แหละเกษตร
ผู้สูงอายุสนุกมาก
ใช่ ก็พบปะเจอกันด้วยเนาะได้เห็นการ
ละว่าละให้เที่ยวพระบ้านเขาเห็นใจเนาะแม่
นี่ไงคนมีไฟเขาบอกว่าคนมีไฟ
อืม ครับ จะพายเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็ไปชมย้อนหลังได้เด้อ <laughs> น่าอ่ะอุตส่าห์ เออ
น้อยโพดน้อยโพด
น่าเกลียด
อย่างน้อยๆก็500 500
น่าน อ๋อไอ้ท่านพอกลับแล้วบ่ ที่มาบรรยายเมื่อเช้าน่ะอ๋อเขามีงานต่อเนาะ อืม
จะไปบ่อน้ำทิพย์อะไรของเขา
อ๋อ ครับครับครับแต่เราก็ทำได้อยู่แล้วแค่นี้เนาะ ไม่มีอะไรแล้วนี่ ครับท่านผู้ชมนี่คือบรรยากาศตอนหลังจากพัก เบรกกินข้าวกินปลาพักทานอาหารเที่ยงแล้วก็มาลุยกันต่อบรรจุใส่ถุงแล้วก็นำไปเก็บเอาแล้วก็สอบปุ๋ยจะพอไหมเนี่ย
ไม่พอก็กองไว้
อ๋อกองไว้ได้เนาะ
เอาผ้ามาคลุม
อ๋อ เราจะใส่เฉพาะที่มีถุงอยู่เนาะครับเนาะ
แค่ไหนก็แค่นั้น
อืม ครับ ครับนี่คือบรรยากาศตอน พี่น้องเราร่วมด้วย ช่วยกันนะครับ อืม โอ้ยดีจริงๆเลย เนาะ แบบนี้ถ้าไปดำนาแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วแต่ไร่ไป <laughs> เยอะขนาดนี้
จะเอาน้ำที่ไหนดำ
เราพูดถึงเยอะแบบนี้แบบลงแขกดำนากันนะ <laughs> เออ นี่ครับ
จ้า เทค่ะ
110ท่านนะครับ บรรจุถุงใส่บรรจุโอ้ย ไม่ 50 กิโลบอกถุงหนึ่งน่ะ
ประมาณ35
35ประมาณ35 กิโลท่านผู้ชม ก็น้ำหนักมันชื้นอยู่เนาะ นี่
เป็นโผด นี่ลง
โอ้ยคุณทวดเก่งจังเลย
ให้เขาก็สิกรอกเขาก็รถเขาก็สิซ่อมไหม
เก่งมากเลย หมดกระสอบละมั้งเนาะหมดนี่ก็พักใช่ไหมล่ะแล้วก็
หมดแล้วก็หยุด
ครับก็หยุด
ให้รถเป็นหน้าที่ของรถแล้วทีนี้
อ๋อ
ทำผลงาน
ครับ
กันแน่วัน
โอเคท่านผู้ชมเก็บภาพบรรยากาศไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ
เดี๋ยวคนมาแก้วเอง
ยายขอเงินแน่บ่มีดอกจักเป็นหยังบ่มีมันว่ะ
อ่า
เป็นหยังจังบ่มีมันยังว่ามี
ยายบ่ได้เฮ็ดหน้าเนาะบ่เฮ็ดงาน
โอ้ยมันบ่เชื่อเฮาดอกแม่นว่าจะเฮามีเหมือนนี่แหละ
<laughs>
แต่ว่ากี้เขาขอเงินหนูนะกระตาหมาเคลียร์ได้เด้
โอ้ย
เราไปเข้าห้องน้ำหรือเราไปไหนไปเหนียวให้เคลียร์ลักเคลียร์กันได้เด้
อันนี้
นมด้านคุยเนี่ยโมแค่ประมูลเนี่ย
แกยังเฮียนจีปะไดเหยแกทำหน้า
ได้นั่นกดได้
อะไรจีประเดย
ตาแต่บ้านเนาะเนี่ยทางโมเจี๊ยแต่ทางนั้น
เหรอ
เม่นเอาเยอะโอ้ย
โอ้นี่
เก่งเนี่ยจะได้เรียนใน
อ่า
ข้ามเบนกันแล้วหลังนี่ปั้นกันหลังนี่
ทาง แค่นั้นนี่แต่แค่ยังเต้นจะได้เฮียนในทาง ไม่ธรรมดาแต่เด้อสวยอยากจะ ដាក់ក្រមដាក់នេះយ៉ាងណា ខឹងទៅបើសិនទៅនៅស្រុកវាទីរត់ទៅយកជួមកពេកណូ វាមិនកកាយហើយមិននឹងវាយកចោល នោះបានទៅឲ្យមកក្របជាអុយ
เออเนาะใช่
យី បើได้ថាអញវិញក្របទូញ៉ៃអត់អុយព្រោះទៅចាំងពេ เต้นก็តែមានក្របទំពេ เต้นពេ យី យ៉ាក់នេះ อัดบิดอัดหุ่นอ่อง เดี๋ยวมาไง 80
80 ข้าง มีเราเครื่องอัดเม็ดห้าก็ห้าค่ะ
ยายนำ
ยังเก่าสู้สู้ ยังเก่าสู้สู้ ไหนบอกว่าไม่ให้ผัวนั่นน่ะ สู้ได้ สู้แต่ยังเก่าสู้สู้
มีแต่
จอบนะ ใหญ่ เนี่ยปะนะ เด้เนี่ย พงานมืดจอบยังกรีดมืดจอบเลยตะบานเนาะ คนใหญ่จอบ